เราเกาะติดสถานการณ์ความพยายามในการที่จะค้นหา3แรงงานที่ไปติดอยู่ในอุโมงค์รถไฟความเร็วสูงที่ปากช่องโคราช
ค่ะ
สุดท้ายวันนี้นะฮะปาฏิหาริย์ไม่มีจริง
อืม
อีก2ร่างเนี่ยพบเรียบร้อย
ค่ะ
หลังจากเมื่อวานไปเจอร่างหนึ่งนะครับนี่เป็นภาพที่เมื่อเช้านี้กำลังคือไปตรวจเจอแล้วกำลังที่จะลำเลียงร่างอีกทั้ง2ร่างซึ่งเป็นชาวจีนเนี่ยออกมานะฮะตอนนี้คุณอนุทินชาญวีรกูลปฏิบัติหน้าที่รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีมหาดไทยกำลังแถลงสดๆเกี่ยวกับปฏิบัติการครั้งนี้เดี๋ยวจะตัดสัญญาณสดไปที่คุณอนุทินก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะที่ปากช่องโคราชครับเชิญครับ
จากสภาวิศวกรนะครับแห่งประเทศไทยนะครับอย่างมีท่านนายกสภาวิศวกรนะครับ ท่านอาจารย์ธเนศก็ได้มาอยู่ในพื้นที่ตลอดระยะเวลา3วันที่ผ่านมานะครับได้ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำตลอดจน ทีมงานทั้งหมดเลยนะครับแล้ว ก็ผลออกมาก็อย่างที่ทราบเป็นสิ่งที่เราเสียใจที่ เราไม่สามารถที่จะกอบกู้ชีวิตของคนงานทั้ง3ได้ซึ่งเป็นชาวต่างชาติทั้งหมดนะครับ ในส่วนของ การให้การดูแล เรื่อง ความเสียหายต่างๆของ คนงานเราก็มีท่านอธิบดีกรมสวัสดิการแรงงานวันนี้ท่านก็เข้ามาได้ด้วยตัวเองนะครับเราก็จะทำการ ขอประวัติการทำงานนะครับแล้วก็สภาพการจ้างต่างๆเพื่อที่จะ ให้ทางสำนักงานประกันสังคมได้ให้การดูแลในเรื่องของความช่วยเหลือต่างๆอีกต่อไปนะครับต้องขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะครับท่านชัยวัฒน์ชื่นโกสุมที่ คอยเฝ้า ในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการสถานการณ์อยู่ที่หน้างานตลอดเวลาท่านรองผู้ว่า นะครับ โคราชท่านนายอำเภอ เจ้าหน้าที่ทุกคนท่านผู้การนะครับที่เข้ามาร่วมมือกันอย่างเต็มที่การที่เข้ามาร่วมมือกันนี่ก็จะทำให้ เกิดขวัญกำลังใจแล้วก็เกิดความมั่นใจในการทำงานแล้วก็ยังมีหน่วยต่างๆจากกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยนะครับจัดชุด กู้ชีพ หรือยูซ่านะครับได้รับการสนับสนุนจากทุกเครือข่ายที่เขามีอยู่ทั้งเครื่องมือทั้งสุนัขนะครับเคนายแล้วก็ทางกรุงเทพมหานครก็ส่งทีมเข้ามา สนับสนุนอีกทีมหนึ่งด้วย ถ้าผมขาดตกบกพร่องใครก็ต้องขออภัยด้วยแต่ว่าที่เห็นอยู่นี้ก็คือคนที่เกี่ยวข้องหมดแม้กระทั่งผู้รับจ้างเองนะครับก็ได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งทางรัฐบาลจีนก็ได้ ส่ง เจ้าหน้าที่กู้ภัย นะครับที่เป็นเจ้าหน้าที่ชาวจีนมา อำนวยการในเรื่องของการกู้ภัยมันการทำทุกอย่างก็เป็นความร่วมมือร่วมกันอย่างดีนะครับแล้วก็หวังว่า กรณีนี้ก็จะเป็นอุทาหรณ์เราก็ทาง ทุกฝ่ายก็คงจะต้องทำการศึกษา ว่าจะทำอย่างไรให้ ไม่เกิดเหตุเช่นนี้เกิดขึ้นอีกหรือว่าถ้าสมมุติจะมีเหตุเช่นนี้จะมีวิธีการใดในการที่จะ ใช้เวลาให้น้อยที่สุดในการให้ความช่วยเหลือผู้เคราะห์ร้ายนะครับแต่ว่าผมก็ขอยืนยันครับว่าตลอดเวลาที่มาติดตามแล้วก็ประสานงานในช่วง4วันที่ผ่านมาผมได้เห็นความพยายามของ ทุกฝ่ายทุกภาคส่วนอย่างเต็มที่นะครับไม่มีจุดไหนเลยที่เราควรจะทำแล้วเราไม่ได้ทำนะครับแล้วก็ใช้สภาพการ ที่มีอยู่ในปัจจุบันใน หน้าหน่วยงานเนี่ยในการที่จะเร่ง ดำเนินการทุกอย่างให้เกิดผลสำเร็จนะครับก็ คงมีเรื่องที่จะแถลงข่าวเพียงเท่านี้แล้วจากนี้ไปก็จะถอน กำลังที่ ไม่ต้องเกี่ยวข้องกับสถานการณ์แล้วก็คงจะเหลือในเรื่องของการสืบสวนสอบสวนโดยทางเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแล้วก็ทางหน่วยงานของการรถไฟแห่งประเทศไทยก็คงจะมีการทำรายงานสืบสวนสอบสวนเรื่องต่างๆขึ้นมานะครับก็สำหรับผู้สื่อข่าวเองผมก็คิดว่าถ้าได้ข้อมูลวันนี้ไปหมดแล้วก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง คิดว่าคงเดี๋ยวหน้างานก็คงไม่มีอะไรแล้วผมก็คิดว่าน่าจะ สลายตัวกันแล้วก็ถ้ามีข้อมูลข้อสงสัยอะไรต่างๆก็สามารถสอบถามกันได้นะครับเพื่อที่จะได้ไม่ต้องวิตกกังวลกันต่อไปแล้วก็จะได้กลับไปปฏิบัติหน้าที่ตามปกตินะครับขอขอบพระคุณที่ให้ความร่วมมือแล้วก็ให้ความ สนใจ ที่จะกระจายข่าวนะครับให้ พี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับต้องขอขอบพระคุณและขออภัยในความสะดวกทุกๆสิ่งครับขอบพระคุณครับ
โอ้ก็ถือว่าปิดปฏิบัติการ 126 ชั่วโมง
ค่ะ
ก็คือ 5 วันกว่าๆหลังจากที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นดินถล่มลงมาในอุโมงค์ใหญ่แห่งนี้นะครับทีมข่าวช่อง8ก็ติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดมาตั้งแต่ช่วงแรกๆของเหตุการณ์นะฮะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นพอสมควรนะฮะกว่าจะเข้าไป ทำข่าวหรือไปบันทึกภาพอะไรได้เนื่องจากมีการปิดกั้นพื้นที่แต่ก็ต้องแสดงความเสียใจเพราะว่าปาฏิหาริย์ไม่มีจริง
ค่ะ ค่ะ
ตอนแรกเนี่ยคือก็เหมือนกับมีการจับสัญญาณชีพเอาไว้ได้อะ
อืม
จำได้มูเจี๊ยบ
ใช่
เวลาจับสัญญาณชีพที่มันมีอุปกรณ์จับเนี่ย
พอเรา
ทุกคนก็บอกยังมีความหวัง
อืม
ตั้งแต่ เมียนมาเมื่อวานนี้แล้วก็มีชาวจีนอีก2ท่านนะครับแต่ปรากฏว่ามีการชี้แจงเรื่องของทำไมมันจับสัญญาณได้เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงในร่างกายถึงแม้ว่าจะไม่มีชีพจรและไม่มีลมหายใจแล้วเนี่ยบางทีการเปลี่ยนแปลงในร่างกายต่างๆสภาพศพเนี่ย
ค่ะ เส้นเลือดกล้ามเนื้อนะคะ
นะฮะมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลามันเลยทำให้มีการจับสัญญาณได้คุณอนุทินเมื่อวานบอกอย่างนี้ต้องเลิกใช้คำนี้แล้วล่ะ
ค่ะ
สัญญาณชีพ เพราะว่ามันทำให้เหมือนกับ ตีความได้ว่ายังมีชีวิตอยู่
ใช่
หลายคนก็บอกแหมแต่ติดไว้หลายวันนะ
เออ
ติดหลายวันเหลือเกิน5วันเนี่ยอากาศน้ำเนี่ยสำคัญมากจะเป็นยังไงสุดท้ายวันนี้ก็ชัดเจนนะครับจะพาผู้ชมย้อนกลับไปดูในช่วงเช้าที่ผ่านมาก่อนที่จะเจอร่างเนี่ยนะครับประมาณสัก10
ค่ะ
โมงภาพตรงนี้ครับก็เป็นจังหวะที่รถกู้ภัยเนี่ยคือรู้แล้วไปเจออยู่ข้างในแล้วสองชาวจีนก็คือนายหูเสียงหมิ่นนะครับอันนี้เป็นผู้ควบคุมงาน อีกคนหนึ่งตงชิ่งหลินนะฮะเป็นคนขับรถแมคโคร หลังจากไปเจอจุดพิกัดปุ๊บเจ้าหน้าที่ก็ส่งรถกู้ภัยเข้าไปนะฮะ หาวิธีที่จะนำร่างทั้งสองรายออกจากจุดเกิดเหตุคุณผู้ชมถึงแม้จะชัดแล้วว่าเสียชีวิตแต่การนำร่างออกมาไม่ใช่ว่าจะบุกตะลุยเข้าไปเอาร่างไม่ได้นะ
ใช่ค่ะ
เพราะมันยังมีความเปราะบางมันยังเสี่ยงต่อการถล่มลงมาอีกนะครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่ที่ยังไม่เจอร่างเนี่ย
ต้อง
นะฮะเราจะเห็นภาพเจ้าหน้าที่ทำงานอยู่ในอุโมงค์ แล้วจะมีคลิปเสียงเดี๋ยวพาไปดูคลิปเสียงหน่อยค่อนข้างลำบาก
อืม
วุ่นวายพอสมควรในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาไปดูนี่หน่อยฮะ นี่เป็นภาพจังหวะที่พยายามเนี่ยเข้าไปเหมือนค่อยๆสกัด
ค่ะ สกัด
ใช่ไหม
ดิน
เครื่องมือใหญ่ก็ลำบากนะคุณเจี๊ยบไหม
อ่า ใช่
ถ้ามันถล่มลงมานี่ทีมกู้ภัยนี่ลำบากอีกเหมือนกัน
เครื่องมือใหญ่เครื่องมือหนักนี่ไม่ได้เลย
ใช่นะฮะคือรู้จุดปุ๊บก็เลยค่อยๆเข้าไป อุโมงค์เหล็กบีมเนี่ยนะครับพยายามเข้าไปตรงนั้นเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถช่วยออกมาได้ทันทีต้องเจาะดินเป็นโพรงลึกลงไปอีกเกือบ2 เมตรนะคุณ 1.8 นะฮะแล้วก็ใช้ไม้ค้ำยัน
ค่ะ อืม
หน้าดินเพื่อไม่ให้ดินถล่มใส่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการ และโพรงตรงนี้รูตรงนั้นก็เป็นช่องเล็กมากนะครับต้องใช้ท่อออกซิเจนยื่นเข้าไปโพรงเป็นการเพิ่มอากาศให้เจ้าหน้าที่ด้วย เจ้าหน้าที่ไปพบ เมื่อวานนี้ก็เป็นชาวเมียนมาก็ช่วยออกมาสำเร็จนะฮะ6 โมงเช้าเมื่อเช้านี้เอง ไปพบเพิ่มอีก2ร่างคือในหลุมดำก็คือรายที่2และรายที่ 3นี่ครับตามที่ได้เห็นตามภาพหน้าจอ
อืม หลุมที่ลึกลงไปอะนะคะ
แต่ร่างกายทุกคนคือไม่มีร่องรอยพวกหินทงหินทับไม่มีเลยนะ
ค่ะ
คืออยู่ในจุดที่ไม่มีหินมาถล่มโดนอ่ะเพียงแต่ว่าเขาขาดน้ำ
อืม
ขาดอากาศหายใจนะครับและค่าฝุ่น PM 2.5 คือข้างในเนี่ยสูงจริงๆหายใจมันไม่มีออกซิเจนด้วยฝุ่นด้วยมันหายใจไม่สะดวก เครื่องเรดาร์ที่จับสัญญาณได้อธิบายไปแล้วนะฮะว่าการเปลี่ยนแปลงหลอดเลือดกล้ามเนื้อ มันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
ค่ะ
แม้กระทั่งเราจะไม่ไหวติงแล้วเสียชีวิตไปแล้วก็ตามนะครับก็เลยมีคำแนะนำว่าไม่ควรจะใช้คำคำนี้อีกต่อไปตั้งแต่แรก
ค่ะ
คำว่าเวลาเรดาร์จับความเคลื่อนไหวได้ให้ใช้คำอื่นแทน
เออ ใช่
นะครับหลายๆคนก็ออกมาแสดงความเสียใจอย่างทางการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ เพราะว่าก็ดูแลพื้นที่อยู่ด้วยเหมือนกันก็แสดงความเสียใจแล้วก็พร้อมให้ความช่วยเหลือครอบครัวถึงแม้จะเป็นต่างชาตินะฮะก็ทั้งหมดก็คือ126 ชั่วโมงปฏิบัติการครั้งนี้ครับ
ใช่ค่ะ และแน่นอนคุณผู้ชมคะเราจะเห็นภาพบรรยากาศนะคะมีญาติของผู้ที่ประสบเหตุด้านในเป็นชาวจีนเป็นผู้หญิงนะคะมารอการปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้โดยเฉพาะในช่วงที่มีการจะเคลื่อนร่างเนี่ยคุณผู้ชมรู้ไหมมีภาพหนึ่งสลดนะคะคนงานจีนคนหนึ่งยืนอยู่หน้าอุโมงค์ตอนช่วงที่รถกู้ชีพกำลังเข้าไปภายในอุโมงค์เพื่อที่จะรับร่างทั้งสองออกมามันเป็นภาพที่เศร้าแล้วก็สะเทือนใจจริงๆนะคะคุณผู้ชมตอนช่วงเวลา
ใช่ฮะ ครับ
10 นาฬิกาที่ผ่านมาย้อนกลับไปดูกันสักนิดหนึ่งเมื่อ1ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยนะคะคนงานจีนค่ะยืนที่หน้าอุโมงค์หลายคนเพื่อรอรับรถกู้ภัยไทยจากมูลนิธิสว่างวิชา2คันค่ะเพื่อเตรียมเข้าไปรับศพนายเสียงหมิงเป็นชายชาวจีนคนนี้เป็นผู้ควบคุมงานนะคะอีกคนหนึ่งเป็นคนขับรถแบ็คโฮคือนายตงชินหลินเป็นชาวจีนเหมือนกัน ระหว่างที่รถกู้ภัยจอดที่หน้าอุโมงค์ปรากฏว่าทีมแพทย์ก็เตรียมอุปกรณ์ก่อนที่จะขึ้นบนรถนะคะเข้าอุโมงค์ไปด้วยเหมือนกัน โดยได้รับรายงานนะคะตอน 9:45 น.ของวันนี้เจ้าหน้าที่สามารถนำร่างผู้เสียชีวิตขึ้นมาจากจุดเกิดเหตุได้แล้ว1รายอยู่ระหว่างการดำเนินการนำร่างรายที่2ขึ้นมาเพื่อเคลื่อนย้ายร่างออกจากอุโมงค์พร้อมๆกันนะคะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชม และเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นคุณอนุทินนะคะท่านรองนายกก็ลงพื้นที่และท่านก็ได้แถลงขอบคุณทุกหน่วยงานนะคะที่ให้การช่วยเหลือและลงแรงลงใจกันเต็มกำลังเลยหลังจากนี้คงจะได้ปิดภารกิจแล้วนะคะ
ครับ ตอนนี้รายงานล่าสุดบอก ผลชันสูตรเบื้องต้นออกมาแล้วคือเขาดูจากสภาพร่างกาย
อืม
ลำดับการเสียชีวิตนะครับ
ค่ะ
ก็คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาตั้งแต่ช่วงต้นๆของวันที่เกิดเหตุ
อืม
น่าจะ3วันขึ้นไป3-4 วันแบบเนี้ยนะฮะคนแรกที่เสียชีวิตจากการชันสูตรเป็นโฟร์แมนชาวจีนนะครับ
ค่ะ
อันดับที่2ก็คือแรงงานชาวเมียนมาซึ่งเจอเป็นศพแรกเมื่อวานนี้
อืม
และอันดับที่3ก็เป็นคนขับรถแมคโครชาวจีนนะฮะนี่ก็เป็นรายงานผลการชันสูตรที่ออกมาล่าสุดนะครับ
ค่ะ อืม
ก็ปิดปฏิบัติการนี้กันไปนะแสดงความเสียใจด้วยแต่หลังจากนี้การสืบสวนสอบสวนเดินหน้าต่อรวมถึงมาตรการนะฮะเพราะตอนนี้ก็เลยมีการตั้งคำถามกันเยอะๆเกี่ยวกับเรื่องการก่อสร้างเกี่ยวกับเรื่องของ
ค่ะ
มี sub เขาเรียก subcontract ที่มารับช่วงงานต่ออะไรแบบนี้มันยังมีข้อสงสัยอีกเยอะเหมือนกันก็ดูว่าจะมีการขุดคุ้ยข้อมูลอะไรกันออกมาหรือไม่อย่างไงนะครับ
ค่ะ ค่ะ